พี่ทุย พี่ทุยกินข้าวเถอะพี่ทุย หืม จะฮะ พี่ทุย
อืม
ท่านเป็นอะไรไปอะฮะ
ไม่ต้องเข้ามาข้าเป็นฝีดาษเดี๋ยวจะติดเจ้า
ฝีดาษเหรอ
อืมเบาๆก็หน้าเป็นข้าวตังหนักหน่อยก็ถึงตายเขาบอกเจ้ารีบไปบนพ้นที่นี่สักครึ่งเดือนจะได้ไม่ต้องมาติดโรคจากข้านะรีบไป
ข้าไม่ไปหรอกถ้าข้าไปแล้วใครจะดูแลท่านล่ะ
ฮะ ข้าไล่แล้วนะเนี่ย
ข้าไม่สนหรอกยังไงข้าก็พอรู้วิชาแพทย์อยู่บ้างข้าอาจจะช่วยท่านได้นะ
เด็กเปรต
ท่านไม่ต้องมาด่ามาไล่ข้าหรอก ข้ารู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะไม่ติดโรคครั้งนี้จากท่านน่ะ
ไม่ไปแน่นะ
ถึงข้าจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าท่านนะแต่พักนี้อาการข้าดีขึ้นเยอะเลย
อืม
เพราะว่าท่านตั้งใจรักษาข้าจริงๆท่านพ่อบอกว่าเป็นคนน่ะต้องรู้จักบุญคุณของคน
อืม
ถ้าข้าทิ้งท่านไปข้าก็ไม่ใช่คนแล้วยังไงข้าก็ไม่ไปหรอก
ไม่ต้องมายุ่งเลยมันจะเป็นมันจะตายมันจะได้มันจะดีมันก็เรื่องของข้าไปซะ ไม่ต้องมาเกี่ยวไม่ต้องมายุ่ง
อืมพี่ทุยพี่ทุยอะไรเป็นตายร้ายดีอะไรพี่ทุย
ท่านหมอท่านหมออยู่ไหมท่านหมอโอท่านหมอ ท่านหมอโอ ข้าน้อยกังเจี๊ยบแห่งคงทงขอพบท่านหมอโอหน่อยเฮ้ย
นี่ มีอะไรเหรอ ฮะเฮ้ย
คันคันจะตายอยู่แล้วเนี่ยช่วยรักษาข้าด้วยเถอะจะเอาเท่าไหร่ก็ยอมมันคันคันจะทนไม่ไหวอยู่แล้วอุ้ยคันคันมากเลยเนี่ยนะจะเรียกเงินเท่าไหร่ก็ขอให้บอกมาเถอะ อ่า
เออท่านหมอเออท่านหมอเออข้าน้อยงงเยียงโอ้ย
โอ้ยคัน หลีกไปหลีกไปอย่าแซงเข้ามาถอยไปเออถอยไปดิ
ก็ข้าคันนะ
โอ้ยท่านหมอโอ้ยท่านหมอก็คันกัน
เฮ้ย คันเหมือนกันนะช่วยด้วย
ช่วยด้วยคันมาก
เลยช่วยกันด้วย
ช่วย
เออ
เฮ้ย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนนะหมอโอ้
อย่าแซงอย่าแซง ตามคิวตามคิว
นี่ทำไมมากันมากมายเยอะแยะอย่างเงี้ยนี่เป็นเรื่องอะไรกันเนี่ยแล้วพวกท่านรู้จักที่นี่ดียังไงกันเหรอเนี่ยเหรอ
เออตามคิว เออคือ
แม่เฒ่ากิมฮวยเป็นคนบอกพวกเราให้รีบมาไงนี่ไง
ใช่ใช่คันมากคันมาก
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
พี่ทุยพี่ทุย
มีเรื่องอะไรอีกอุ้ย
เออ
ไม่ชอบกินมวย
นายเป็นใครกันเหรอฮะ
เออ
ดูสิ
ของวันนี้มันชาพิษเอาไว้อะ
ฮะ ดูปิดหน้าปิดตาเขาดิ
จะบอกพวกเขาหรือเปล่าว่าข้าน่ะป่วยเป็นฝีดาษอยู่รักษาโรคไม่ได้
บอกแล้วแต่ไม่มีใครยอมฟังข้าสักคนเดียวอะ
มันก็จะเพิดมันไปดิ
จะให้แต่เพิ่มยังไงไม่ตั้งเยอะแน่
ไปคิดเอาเองก็แล้วกันดิ
เอาพี่ทุยพี่ทุยอีกแล้วปิดอีกแล้วเหรอ อืม
อ๋อคันจริงๆเลยนะเนี่ยคันมากเลย
อุ้ยคันยิบคันยิบคันยิบ
อ๋อคันขยือขยอ เฮ้ย
อ่ะโอ้ยน้องชายน้องชายน้องชายหมอว่าไงบ้าง
อ๋อ
อ๋อนี่นี่นี่อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเงียบหน่อยเงียบ
หมอว่าไงบ้างฮะ รักษาไหมรักษาไหม
คันจะแย่แล้วนะเนี่ย
เงียบหน่อยข้าฟังไม่รู้เรื่องแล้วเงียบเงียบก่อน
เอาเอาเงียบเงียบ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พวกท่านฟังก่อนนะข้าก็เป็นคนป่วยเหมือนกันน่ะ
เหรอ
เอ่อตอนนี้เขาเป็นฝี จเขาจะตรวจรักษาให้ใครไม่ได้หรอกนะ
อ่าได้
อ่า
อ่าอ่า
ไงอ่ะหากเขาไม่ยอมรักษาแล้วเขาจะไปไหนข้าไม่ไปไหนหรอก
หมอเป็นเหรอ ไม่ไป
นี่
ใช่
นอนนี่
พวก
ใช่เขาก็ไม่
เลย
ท่านอย่าดื้อกันสิไม่เอา
ไป
เฮ้
หน้า
อ่า
ยนางเท่าอะไรอยากจะให้พวกเราตายอย่างอนาถมีแต่ท่านหมอโอ้เท่านั้นแหละที่ช่วยพวกเรา
ใช่ใช่คน
ใช่
ได้
อื่นไม่มีทางช่วยเราเลยคนเนี่ย
ใช่ใช่จริงด้วยยังไงพวกเราก็ไม่ไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
นอนนี่เลย
นอนเนี่ยนอนเนี่ย
คือว่าเออนี่
นอนนี่เลยอ่าใช่
นอนเนี่ยละ
นี่ข้าเองก็ไม่ใช่เจ้าของบ้านไม่มีอำนาจที่จะไล่ใครได้
ฮะ ดีแล้วล่ะ
อยากอยู่ก็อยู่ไปสิ
อ่าอยู่
ข้าไม่
อ้าว
นอนนี่กิน
เกี่ยวแล้ว
นอนนี่เลยนอนนี่คันฮะ
นี่นอนนี่
ท่านแม่ ท่านแม่
ผู้เยาว์ กี่เหี่ยวผู้แห่งงอใบ
ท่านแม่ ท่านแม่อย่าตายนะท่านแม่ ท่านแม่ ท่านแม่
อ๋อ ท่านแม่ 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 ท่านแม่ท่านแม่ ท่านแม่
ท่านแม่
เออ
ท่านแม่
น้องชาย
ข้าชื่อเตียบอกกี้
เจ้าเป็นลูกของเตียช่วยซัว
เอ๊ะถ้ารู้ได้ยังไงเนี่ย
เรื่องของครอบครัวเจ้า สถานไปทางยุทธภพ จะว่าไปแล้ว ข้ากับบูตึง ก็มีความสัมพันธ์ต่อกันอยู่
งั้นเหรอครับ งั้นข้าก็ต้องเรียกท่านว่าท่านอานะสิครับ
งั้นข้าจะเรียกท่านว่าพี่บอกกี้
แล้วเจ้าชื่ออะไรเหรอ
เขาชื่อเอี้ยปุ้งหุย
อ๋อน้องปุ๊กหุย ท่านอากีใบหน้าของท่านเขียวคล้ำแบบนี้เขาถูกพิษมาใช่ไหมเนี่ย ให้ข้าลองตรวจดูก่อนดีกว่านะครับ
เอาสิ
อ๋อ รอข้าเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
รักษากันด้วย
เออ ท่านอากีครับท่านลองเดินลมปราณดูสิรู้สึกยังไงบ้างอะ ท่านอากีรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ยังชั่วแล้วล่ะ คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะเก่งตั้งแต่ยังเล็กแบบนี้นะ
อ๋อข้าโดนรักษาจนจำได้นะครับ
พี่บากกี้เก่งจังเลยท่านแม่หายแล้ว
อืม
ให้นั่นมันเก่งนะมันเก่งนะ
รักษาด้วย
เราดิรักษาเราได้ เอ๊ะน้องชายน้องชาย
ด้วยดีด้วยดี
รักษาด้วยรักษาด้วยไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว ไม่ไม่
ช่วยหน่อยเถอะ
เดี๋ยว
ช่วยหน่อยนะช่วยหน่อย
ไม่ไม่
หมอน้อยท่านหมอเทวดา
พี่ทุยพี่ทุยร่ำ
อย่ากลัว
พี่ทุยข้ารู้ทำไมรับรักษาแต่ข้าอยากจะลองดูเพียงแต่อาการพวกข้าแปลกๆมากข้าดูในตำราแล้วไม่เห็นมีเขียนไว้เลยอะ พี่ทุยท่านฟังข้าอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ยังไงก็ไม่ใช่คนของเมงกาจะเป็นจะตายก็ไม่เกี่ยวกับข้าไป
ข้ารู้แล้ว เมงกา พี่ทุยสมมุติว่ามีคนของเมงกาภายนอกไม่มีบาดแผลแต่มีอาการท้องบวมน่ะควรจะรักษายังไงเหรอครับพี่ทุยฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ข้าเป็นคนของเมงกา ข้าจะใช้โซกะ กุยบวย อังหวยแชตี เล่งเสียง อวยเฮียก ทอเสียง ตรวจอึ้ง ยูเฮียงแล้วก็หมกเอี้ยต้มเป็นน้ำยาแล้วเติมเยี่ยวเด็กกินแล้วก็จะขับถ่ายเลือดเสียออกมาให้หายได้
โอ้ยทรมา
จริงแล้ว
ดีดีดีเอาละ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 
จริงๆแล้ว
ข้ารู้แล้วข้ารู้แล้วอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆอดทนหน่อยนะ
ไม่ไหวแล้ว
อดทนหน่อยอดทนหน่อยอดทนหน่อย
ทนไม่ไหวจริงๆ
รีบปักเร็วๆปักเข็มลงไปเร็วๆหน่อยบี้เร็วๆบี้
ยังเสร็จหรือยัง
บี้เร็วๆหน่อยเดี๋ยวน้อง โอ้คลึงอยู่นั่นน่ะ
อึก
อย่า
ข้าก่อนข้าก่อนข้าก่อนโอ้ยข้าก่อนข้าก่อนขอลัดคิวได้ไหมขอข้าลัดคิวได้ไหมโอ้ยไม่ไหวแล้วขอข้าลัดคิวก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ตายนี่
มันคันขยเลยจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าหากคนของเมงกามีอาการคันศีรษะจนสุดทนล่ะ
เรื่องใจ แค่ใช้นำแชร์ห่วงห้องแปะจี้ เทียงมัวเกียงอัวแปะหูจือหวยหลุยเจียเอามาต้มผสมรวมกับเหล้าร้อนๆแล้วเอาไปทาที่หัวก็แค่นั้นหายสนิทที่เหลือก็กินเข้าไป
โอ้ยโอ้ยเร็วๆเถอะ อยาก
รอยาอยู่รอยาอยู่ รอยาอยู่ค่อยๆกินนะ อ๋อเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาให้ข้าก่อนข้าก่อน
ค่อยๆกินนะค่อยๆกินค่อยๆกินระวังด้วยนะ หากว่าคนเขาเม้งกาหูซ้ายถูกกรอกน้ำตะกัวหูขวาถูกกรอกประหลอด ที่ตาถูกป้ายรักดิบจะรักษายังไงดีครับ
ฮะ อังเท่านั้นมันชั่วร้ายจริงๆ
พี่ทุยถ้ารักษายังไงดีถึงจะหายครับ
หากเป็นคนของเม้งกา ข้าจะใช้ประหลอดกรอกเข้าหูซ้ายเขา ดีบุกมันก็จะละลายไหลออกมาเองส่วนหูขวาต้องใช้เข็มทองค่อยๆดูดเอาประหลอดออกมาส่วนที่ตาให้ใช้ปูแสมตำเป็นน้ำพอกดูอาจช่วยได้นี่เป็นคนคอมเมนต์กานะเป็นคนอื่นไม่รักษาให้
อ่าเป็นไง
ไงไง
อ่ารู้สึกไงบ้างอ่ะ
เอ ย
หยอดหูนะหยอดหูนะ
โอ้ยมัน
อ่า
ดีดี
โอ้ย
อ่าอะไร
ดีขึ้น
อ่าปูหูตำเข้า
มะละกอหน่อยเป็นไงนี่นะ
แหว
แก้มะนาวสักนิดหนึ่ง
จอ
รีบนิดหน่อย
บักหุงเลยล่ะ